สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คุณมนตรีนะครับเป็นวิศวกรดูแล
ครับ
รถลูกค้าทุกคันนะครับ ที่เข้ามาในศูนย์สตาร์ฟิตนะครับ วันนี้รถเบนซ์นะครับ รุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็นเบนซ์ E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด นะครับ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
รถคันนี้นะครับเราได้ทำการตรวจวิเคราะห์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็พบว่า ในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ มีปัญหาเรื่องการ short circuit นะครับเราก็ได้ทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ยกโมดูลไปนะครับ แล้วก็ได้ทำการ ตรวจเช็คระบบความสมบูรณ์ทั้งหมดของระบบไฮบริดไปด้วยนะครับ พร้อมกันนะครับ เดี๋ยว เราจะให้น้องเขาเปิด ด้านหน้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่าง เปิดด้านหน้าให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ <coughs> ความสมบูรณ์ของรถคันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการตรวจเช็คระบบต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ รถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้ไปทดสอบการใช้งานกันอีกที นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะนำรถคันนี้ไปทดสอบ ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนโมดูลเจ้าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดไปแล้วนะครับ แล้วก็เช็คทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบรถคันนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid นะครับ Mercedes-Benz ปี สองพันสิบเจ็ด โอเคนะครับ ตอนนี้เรา สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูว่าการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ทำงานได้ smooth มาก นะครับ ตอนนี้ รถเขาขับเคลื่อนด้วยระบบแบตเตอรี่ นะครับ เสียงก็จะค่อนข้างเงียบจะมีก็เป็นเสียง พัดลมจากแอร์เท่านั้นเองนะครับ ถ้าดูจากหน้าจอเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า รถเนี่ยเขากำลังขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ได้จอดทำการซ่อมมาก็ แบตเตอรี่ก็จะน้อยหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะ ชาร์จ เข้าไปได้นะครับ เป็นแบบ plug-in hybrid นี่นะครับ ก็ระบบ การถอยอะไรต่างๆ ก็สมบูรณ์แบบ นะครับ